วันนี้ครับผมจะมาซื้อรูปภาพนะครับตามบอร์ดต่างๆนะครับ ซึ่งถ้ารูปไหนถูกใจผมนะครับ เอาไปเลยครับผม Robux ของผมเนี่ยแหละครับผมไปกันเลยครับผม โอ้โห มาจากรูปแรก ผมคิดว่ามันสวยนะ แต่ว่ามันไม่ขายน่าเสียดาย น่าเสียดายมากเลย อดแล้วล่ะ ว่าจะซื้อสักหน่อย แต่มันซื้อไม่ได้ แต่รูปนี้ก็เหมือนกัน ซื้อไม่ได้ มันคือรูปอะไรไม่รู้ โอเคครับ โอ้หวัดดี นี่มันฟองน้ำสีเหลืองนี่นะ โอ้โห มันตั้งแพง 143 บาท เอ้ย Robux ดูรูปดาบนี่สิ ว้าว 143 Robux โคตรแพงเลย นี่มันบ้าหรือเปล่า ไม่อะ เสียใจด้วย เราไม่ต้องการที่จะซื้อ โอเคครับ มาอีกบอร์ดนึงนะครับผม ก็จะเป็นรูปเหมือนเป็นรูปดำๆนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ใช่ไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่ถูกใจ โอเคครับผม ตอนนี้เรามาอีกบอร์ดหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งก็มีรูป I love you ด้วยนะเนี่ย ว้าว 100 Robux นะครับผม บอกเลยว่าจะซื้อใจผมมันเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดต่อไปครับ โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันสวยมากๆเลยพวก แต่ผมรู้ไม่ออกว่ามันคือรูปอะไร น่าจะต้นไม้ใช่ไหมอันนี้ ผมก็ดูไม่ออกครับ แต่มันไม่ขาย รูปนี้ก็เหมือนกัน โอเคครับ มาบอร์ดนี้ โอ้โห ผมรู้สึกตะลึงมาก โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันเหมือนเคสคอมเลย รูปนี้นะครับก็เหมือนน่าจะเป็นลูกกระตานะ เพราะผมเดาๆดูแล้ว มันก็สวยอยู่นะเนี่ย รูปนี้ก็น่าจะเป็นตึกครับ แต่ผมไม่ซื้อ ไม่ถูกใจ โอเคครับ มาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกครับผม ว้าว นี่มันสงบมาก รูปนี้ 10 Robux Blue Sky ผมชอบอะไรแนวนี้นี้ ซื้อเลย ถูกใจแล้ว เอาไปเลย Robux จากผม 10 Robux นะครับ ถึงแม้จะมีแค่หลัก10แต่เราก็จ่ายให้ โอเคคุณผู้หญิงเราจ่ายให้คุณเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นรูปแรกเลยนะครับที่ผมซื้อ มีอะไรจะกล่าวไหมครับ ขอบคุณ โอเค โอเคครับ โอ้ นี่มัน 150 Robux กับรูปโมนาลิซาผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาทำขึ้นมาได้ไง ผมมาที่บูธนี้ครับผม High Quality Art บอกเลยว่าสวยโคตรๆ มองจากระยะไกลผมนึกว่าเอาภาพมาแปะ นี่ครับภาพโซนิก นี่มันสมจริงโคตรๆเลยพวก ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาทำขึ้นมาได้ เขาน่าจะเก่งน่าดูนะครับ และราคาก็แพงด้วย โอเคครับมาอีกบอร์ดหนึ่งครับผม ก็น่าจะ drop ลงมานิดนึง ผมก็ดูไม่ออกครับ ไม่ค่อยถูกใจ อันนี้ก็ไม่ถูกใจ อันนี้ก็เหมือนโอ้ นี่มัน อโมกุด เออ นี่ผมชอบนะ ถ้าเขาทำเป็นมีม แต่มันต้องสวยกว่านี้เพื่อน ผมซื้อนะ แต่ว่ามันไม่ขาย น่าเสียดาย คุณเสียดาย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมจ่ายไปแล้ว 10 Robux นั่นเองนะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากรู้ว่าเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ